ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาจ่ายเงินนะคะส้มตำ
อันนี้คือยำไข่แมงดา
<laughs> ยำไข่แมงดา มันเป็นครั้งแรกที่หนูจะได้กินไข่แมงดานะคะทุกคน นี่ไหนดมสิพี่
ตำหอยแครง
ทำไมต้องขีบตา นี่นะคะ อู้เรากำลังจะกินส้มตำนะคะทุกคน
อันไหนของเรานะ เฮ้ยพี่ออฟช่วยถือได้เปล่า
นั่นสิ นี่นะคะ แล้วก็เหล่าเพื่อนๆของเราก็คือไปแล้ว ตอนนี้นะคะ คือเราก็เดินมาเหนื่อยมาก เราจะต้อง
หาซื้อน้ำกิน
หาน้ำกินนะคะ กินน้ำอะไรกันดี
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
มาโมโมกับพวกพี่ๆดีกว่า นี่นะคะ พี่ไมค์กินอะไรคะ
คอหมูย่างแต่ว่าจูเน่ทำส้อมกับช้อนหล่นไว้ทุกคน
เฮ้ยอยากกินอ่ะฟอนพี่อยากชิมอ่ะ
นี่เหรอคะ อ่านี่พี่วี่เขาจะชิมแล้วนะคะ รีวิว รีวิว รีวิว
อืมต้องกินเอง
ต้องกินเองโอ้คือตอนนี้กินผมแทนแล้ว ไหนพี่พาพูดอะไรกับกล้องหน่อย กินอะไรพี่จูเน่รออะไรอยู่คะ
น้ำมะพร้าวปั่นนมสด
เหมือนเป็นพิธีกรรายการเลย สวัสดีค่ะวิรยา
ค่ะ
แนะนำเมนูหน่อยค่ะ
มันคือยำไข่แมงดา
นี่ไงเอ้ยขออันหนึ่งได้เปล่า
ถ่ายไปแล้ว ว้า
ย ำได้ยำขาแมงได
ว
บอกว่า
ชิมค่ะ
โอ้ยโอ้โห
ยำขาแมงได
ลงเลยเหรอ
อืม เป็นไงคะว่าฟอนต์
ยำเฮ้ย
มันแบบ มันแบบ
แมงได
เออโอเคค่ะ
แมงไดที่ถูกเจียว
ยังไง
เดียวที่ถูกใจ
มันบอกไม่ถูกกันมันต้องกินเองเหมือนที่พี่วีบอกไปตอนคลิปแรก
อ่ะ อย่างนั้นก็มากินกันนะคะ
มันมันมันนะทุกคน อร่อยมากอ่ะ
อืม กล้องดีนะคะ เห็นถึงรูขุมขนเลยนะคะ ตอนนี้
เห็นหนวดเขาเปล่า
โอ้
ขอร้อง
นี่แต่อร่อยอ่ะ
สุดยอด ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินขึ้นไปข้างบน พร้อมกับ
ยำไข่แมงดาแล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้น
อะไรฮะ อะไร อะไรโดนแล้วค่ะโอ้ตอนนี้จราจรขัดติดเอ้ย
ร่างไปครับ
ติดขัด นี่นะคะ เราจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง เพราะว่าเรากำลังเดินขึ้นบันได
เพราะว่าไข่แมงดาจะหล่น
ที่หนาชันมากๆ ถึงข้างบนแล้ว
ยาฮู
นี่คือเหล่าทุกคนนะคะ น่ารักกันมากเลย เราจะได้กินแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่ทนดูความมึนๆนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
หกเดี๋ยวหนูไปด้วยไหม
ไม่เป็นไร